เร็ว ตึ๊บเออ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 เร็ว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 เอาหยุดทำไมเรา
ทำไมวันนี้ไม่นานเลยอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่ด้วยนะ กินไหม
ได้ค่ะ
ฮะพูดสิ
กดไลค์กดแชร์ให้ปู่ด้วยนะ
ปู่ไหน
ปู่นี้
ปู่ปู่ชื่ออะไร
ปู่บุญ
จ้า
เวลากะจันจอมอเขา สิได้เตรียมของก้าวเดินทางไกล ความสุขยังอบอุ่นอยู่ในใจ เก็บภาพเอาไว้ทำมาเบิ่งปัจใจ ชีวิตคนจนที่แรมร้อน ต้องจากทินนา
สวัสดีสบายดี ตอนนี้เราอยู่ออกจากเพชรบุรีแล้วกลับเข้ากทมหาเฮ็ดงานคือเก่า ออกมาที่แรกบ่ได้ถ่าย เริ่มต้นตรงนี้แหละ <laughs> เอาติดตามรับชมกันไปครับ ถนนโล่งโล่งเด้อมื้อนี้ โล่งคักโล่งแน่ ฝนก็คือสิตกนี่แหละ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงสี่สิบแล้ว สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ถนนโล่งครับ ติดตามกันยาวๆ คือสิบ่ยาวปานใดดอกว่า สิมืดล่ะ เซเว่นก็บ่ได้ถ่ายเด้ ฟ้าว นั่งรถตู้คือเก่ามื้อนี้ นั่งรถตู้เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อนั่งรถตู้เมื่อ โล่งโล่งรถตู้แบบใดเนี่ยตู้แบบนี้เลย ตู้ทึบ บ่แม่นตู้โดยสาร รถตู้ทึบ ฮอดไสล่ะ เพชรบุรีออกมาล่ะกำลังสร้างสะพานหม้องนี้นะ ปานบ่ ปานบุรีเพชรบุรีปานบุรี อืม กำลังสร้างถนน กำลังสร้างกำลังสร้าง สร้างถนนดีๆอยู่นี่เฮ้ย ควันก็ขึ้นรถก็ได้ ครับ ฟ้าก็สิตกฝนก็สิแจ้ง สิแจ้งครับ กำลังสร้างกำลังสร้าง มีแวกกัน ที่ โอ้ยเพิ่ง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  นั่งรถตู้คือเก่ามื้อนี้นะบ่ได้ไปไสมาไสดอก ฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิไปทางใดบ่ฮู้แล้วเพชรบุรีแล้วถึงภูเขาแล้ว เขาแล้ว เขาเพชรบุรีกำลังมืดแล้วหกโมงกว่าแล้ว เพชรบุรีราชบุรีสะดอกบ่แม่นเพชรบุรี ฮอดราชบุรีแล้ว เขา เขาแสงสีทอง แสงทองหมดไปแล้ว เขา จักว่าฮอดใดแล้ว หาแต่ง่วงง้างง่วงง้างอยู่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ในรถเลยบ่ได้รู้ว่าถึงใดแล้ว ทันได้เบิ่ง ไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะ หาแต่อัปคลิปลง YouTube เลยบ่ได้เบิ่งว่าฮอดใด อันนี้ อัปคลิปไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย อยู่เทิงหลังรถตู้นี่แหละ ขาไปอะมันขี่กระบะสี่ประตู ขากลับมานั่งรถตู้ ฮอดไส ฮอดไสยังบ่รู้บ่รู้ โอเค ไปเรื่อยๆแล้วเขาย้อยแล้วฮอดเขาย้อยแล้วบาดนี้ แสงไฟสว่างจ้าเลย รถเขาย้อย โอ้ย เขาย้อยเพชรบุรี นครปฐมบ้านแพ้วโอ้บ่แม่นคนละเส้นทางบ่ได้อันนี้บ้านแพ้วสมุทรสาคร บ้านแพ้วสมุทรสาคร มาคนละเส้นบ่แม่นเส้นนั้น บ้านแพ้วเดี๋ยวไฟกำลังงามงาม ฝั่งนี้บ่เสร็จจักเทื่อ มีแต่เสาสะพานบ่มีครับ คานมีบ่มีมีแต่เสาสร้างบ่แล้ว เสาขึ้นกระโดดเกเดหล่นใส่หัวเฮาซะละ แต่เสา กำลังขึ้นตอม่อ แล้วเป็นช่วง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  เออ เออ นี่ตัวนี้ขึ้นเกือบขึ้นแล้ว ตัวนี้บ่มีอ่ามีแต่เสากระดอ มีแต่เสาเบิ่งเอา สร้างมาสิบปีแล้วอันได้ไปได้มาได้สะพานเส้นนี้ น้องเก่งแดงเอ้ย สุดก็มีบ่สุดก็มี แล้วเป็นเนี่ยโอ้ยถนนก็พอถนนเอา ถนนก็พอถนน เนาะ กระโดดกระเดดกระโดงกระเด้งกระโดงกระเด้งอยู่ถนนก็ได้เนาะอันนี้วางแผ่นพื้นแล้ว ได้แล้ว สร้างบ่แล้วจักเทื่อเบิ่งถนน นี่ก็วางนี่เสร็จแล้ว ถนนแต่ละเส้นนี่ เนาะ เออ พระรามสองพระรามสอง เออ เออ คือมาฟังนี่ถนนไทยนี่ ว่าง รถก็บ่หลายปานใดโล่งๆหน่อยหนึ่ง รพมหาชัยพระรามสอง มีเรือพร้อม อ่า มันแล่นไปได้ก็ดอถนนนี่หลายหลาย สมุทรสงครามสมุทรสาครไปทางนั้น นี่เขาเข้ากรุงเทพแล้ว ว่ากบเขียดห้องออกแอกออกแอกอยู่ มืดตึ๊บ อืด สร้างกระดอกกระเดียนี่ ความเต็มอยู่ สะพานลอยก็มี มีเสาตอม่อเต็ม เสากระดอเกเรเต็ม สองฝั่งถนน ทางเทิงก็จักปล่อยให้แล่นนะยังยังบ่ปล่อยนะยังบ่แล้วเกี่ยวว่าใดหั่น หาก็มาสุดกระดุดแค่นี้หนึ่ง เนาะ กำลังกำลัง เต็มอุปกรณ์ สร้างถนน กระโดกระเดอยู่ เขากระโดกกระเดอยู่ เออ เต็มมาเอ้า กระโดกกระเดินโลดก็แล่นโอ้ย ทางก็พอทางเด้อโอ้ปั๊บกระโดดดองดองดองอยู่ อือเอ้า นี่ ทางหยังกระดอกเบี้ยนี่ ทางรถไฟฟ้าพร้อม รถใหญ่พร้อมรถยนต์พร้อม เต็ม พุ่นเส้นหนึ่ง ทางบ่แล้ว พอเขาจมมันเจ็ดชั่วโคตรยังเขาว่าอีหลีบ่ เขาบอกว่าเจ็ดชั่วโคตรอันนี้บ่มีป่องมีรูเลย เต็มหมดเลยบัดนี้ อืมมีเส้นหนึ่ง กองเอเลย อุปกรณ์เพิ่น อืมสุด ผ่านบางบอนมาแล้วบัดนี้ โอ้ยเอ้ยถนนโอ้ยเสียเบิดถนนก็ได้ บ่ทันแล้วเป็น ยาวแท้ถนนเส้นนี้ ต่อหม้อเส้นนี้ เสียเบิดถนนเป็นบางหม้องหม้องก็ดีหม้องก็เสีย บ่แล้วเป็นเลย อุปกรณ์หนักเลย เครื่องจักรหนักเลย สะพาน หลายกระดอเส้นทางเส้นใดเป็นเส้นใด ถนนก็เสียเบิดเออ เอ้ย เอาเอา เอา โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยเอาบ่แล้วเป็นเออ ผ่านมหาชัยเมืองใหม่มาแล้ว ผ่านเอกชัยมหาชัยมาแล้ว อืม โค้งโค้งสะพานโค้ง ถนนก็โค้งโค้ง เออเปิดไฟไหม เปิดไฟ เออโอ้ย ถนนเบิดบัดนี้สองถนนสองชั้นสามชั้น ด่านเก็บค่าผ่านทาง ตรงนี้ถนนสองชั้นสามชั้น ไปเพชรบุรีไปพูนไปอัมพวาสมุทรสาครอันนี้เข้า สิเข้าบางแคเข้าไปทางนี้ ถนน อ้อ แล่นดีขนาดรถ เจ้าหลบไปแหม ข้อยสิเบิ่งไฟทางหลังอันนั้นรถคันนี้ก็ได้ บ่หลบข้อยเลย เอามาเอา ค่อยสิไปทางนี้ ข้อยสิมาทางนี้ ข้อยสิเบิ่งไฟรถมันคือไปแล่นนำตูดบังแสงเราเสยอยู่ งามขนาด โอ้ ฟ้าก็เขียว หุ้มมีแต่ฟ้าอยู่ งามแรง มีรถป่อเต็กตึงเฮ็ดหยังกันอยู่หั้น ทางอีกอยู่บ่ทันได้เสร็จได้เสาอยู่พู้น มีเสาคือกันกะโดกะดีอยู่ เอ้า เบิดเส้นทางนี่บ่แล้วจักเทื่อ เอ้า มีแต่เสากะโดกะเดอยู่ เออว่ะ นั่น นั่นก็ยังทันได้แล้ว เอ้า นั่นก็ได้แล้วว่าเบิ่ง นั่นก็กะโดอยู่หั่น อ่า เอ้า นี่รถใหญ่รถหนักเต็มเลย มีแต่เครื่องของเต็มเลย สุดกะโดบัดนี้เอ้า รถคักเลยหั่น เอ้า เอ้ย บ่แล้วง่ายสมเขาว่าแล้วเจ็ดชั่วโคตรอย่างเขาว่านี่แหล้ว โอ้ย โอโลเอเลอยู่พุ่นเฮ็ดอุ้มปุ้มอิมปิมอยู่ ส่องเสาสะพานมัน ข้อเป่าข้อโบกมันนั่นน่ะ เอ้ย เอ้า เออ เออ นั่นๆๆๆ ขับรถจั่งใดอ้ายเอ้ย รถหลายกะด้อ ไปพุ่นสะพานใหญ่ ไปพุ่น เอาเส้นนี้แยกแล้วบัดนี้แยกไปทางบางแคแล้วบัด โอเค เป็นกะโดอยู่ ทางแยกไปนี่ไปบางแคแล้วบัดนี้อ่ะ เสาพุ่นกระโดดกิเด็ดเออ เบรก มีหยังน้อบัดนี้คือมาเบรกกันคักแท้ ผู้ใดล่ะวะ ว่า หึคือมาเบรกหยังคักกันแท้ ฮะ ผู้ใดเฮ็ดหยังไปบ่เป็นบ่ถนนน่ะ ฮะ ขวางครึ่งหนึ่งอยู่สองชั้นพุ่นก็ถนนตินั่น ถนนสองชั้นพุ่น ขึ้นสะพานมานี่โอ้ยสะพานก็ได้อีพ่ออีแม่เต้นอยู่ดองดองดอง ปานกบเดด ปานกบโดดเอาโลดเต้นอยู่ดองดองอยู่ หนึ่งสี่เจ็ดบางแคท่าพระ สายนี่เข้าบางแคแล้ว โอ้ เป็นหยังจังว่าจังทายเส้นทางว่าติ กลับมาจากประจวบ นี่ ไป เข้ากรุงเทพเฮ็ดงานคือเก่า รถหลายหลายแต่ว่าใช้ความเร็วได้ เจ็ดสิบแปดสิบบางหม้องก็เป็นร้อยพู้นแหละ เที่ยวประจวบทะเลมา วันนี้เราก็เลยกลับมาเฮ็ดงานกรุงเทพคือเก่าเข้ากรุงเทพ หาเงินฮะ หาเฮ็ดงานหาเงิน บ่ได้ดอกเงินนะ ได้แต่งานนะงานหลายหลาย รถก็หลายหลายแต่ใช้ความเร็วได้ โล่งๆอยู่ เส้นนี้จะไปจดถนนเพชรเกษม ตรงช่วง เดอะมอลล์เดอะมอลล์บางแค ใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคนี่แหละ นี่เส้นเพชรเกษม ช่วงเดอะมอลล์บางแค ใช้เวลาจากประจวบตัวเมืองประจวบมาถึง ถึงตลาดบางแคนี่ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงน้อยๆตั้งแต่สี่โมง ครึ่งจนตอนนี้สองทุ่ม สามสิบห้านาที น่าจะถึงห้องถึงนั่นก็ประมาณเกือบ สามทุ่มแล้วมั้ง นี่สะพาน ไอ้ทางรถไฟฟ้าบ่แม่นสะพานตัวนี้นะ เส้นรถไฟฟ้าทางรถไฟฟ้าแล่น รถไฟฟ้าหน้า หน้าเดอะมอลล์บางแค เส้นนี้ โลตัสนี่ โลตัสบางแคอย่างทีเดียวนี่สถานีรถไฟฟ้า หน้าตลาดบางแค นี่นะ รถหลายคือกันเด้อ โลตัสโลตัส สถานีรถไฟฟ้า หน้าตลาดบางแค เออ หกล้อเสียงมันไปมา เออ หน้าซีคอนบางแค สถานีรถไฟฟ้า เข้ามาเขตนี้เริ่มมีตึกสูงละ ยี่สิบเก้าสามสิบชั้นแล้วแถวนี้นะ เออเออ อ่ะไปทางไหนเนาะบัดนี้ จะคือเข้าซอยนี้เนาะบัด โอ้เมียนซอย ซอยหาซีหน้าเซเว่นมีมีเซเว่น ซอยภาษีเจริญ นั่นสำนักงานเขตนี่สถานีตำรวจนครบาล ภาษีเจริญ เอาเข้าซอยแล้วบัดนี้ก็คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเด้อครับเด้อ คลิปหน้าค่อยว่ากันอีกว่าสิไปทางใด ก็ฝากคลิปนี้ก็ขอให้ กด กำลังใจให้เด้อครับก็สวัสดีสบายดี